งั้นเราไปเล่นป่าหลังโรงเรียนไหม
ไปสิไป เฮ้ยน้ำมันตัวเงินตัวทองนี่นา
งั้นวิ่งหนีกันเถอะ
เฮ้ยทำไมมันวิ่งเร็วอย่างเงี้ย
อย่าหันไปมองสิ ฮะสไปดี้มาช่วยเราอีกแล้วเหรอ
วันนี้เรียนเป็นยังไงบ้าง
อืมไม่ค่อยได้เลยอ่ะ
ทำไมเธอไม่มาลอกฉันล่ะ
จะลอกได้ไงโต๊ะเราห่างกันจะตาย วันนี้เธอได้เอาโทรศัพท์มาไหมอ่ะ
เอามาสิ เฮ้ยแบตใกล้หมดแล้วล่ะ อืมวันนี้ไม่มีอะไรทำเลยอ่ะ
งั้นเราไปเล่นป่าหลังโรงเรียนไหม เธอมีอะไรทำอ่ะ
ไปสิไป เฮ้ยน้ำมันตัวเงินตัวทองนี่นา
ฉันว่าเราวิ่งกันเถอะ
แล้วถ้ามันวิ่งตามเราล่ะ
มันวิ่งไม่ทันเราหรอก งั้นวิ่งหนีกันเถอะ
เฮ้ยทำไมมันวิ่งเร็วอย่างเงี้ย
อย่าหันไปมองสิ
ครูพงษ์ ช่วยหนูด้วยค่ะมีตัวเงินตัวทองวิ่งไล่หนูมา
ตัวเงินตัวทองอย่างนั้นเหรอ ไปเธอไปหลบกันไป ผมไปหลบก่อน เดี๋ยวครูจะจัดการมันเอง
เอ้า ครูพงษ์หายไปไหนแล้วล่ะ
เปลี่ยนชุดเรียบร้อยจะให้ใครรู้ไม่ได้ว่าเราคือ SPIDER-MAN เราต้องช่วยเด็กๆเอาไว้ให้ได้
ฮะสไปดี้มาช่วยเราอีกแล้วเหรอ
ไอ้เจ้าตัวเงินตัวทองแกต้องเจอใหญ่ของฉัน เฮ้ยมันเร็วมากเลย
สู้ๆนะสไปดี้สู้ๆ
เฮ้ย เฮ้ยมันเร็วมากมันหายไปไหนแล้วเนี่ย โอ้เฮ้ยโอ้ นี่เลย แบบนี้ต้องใช้ใยระเบิดซะแล้ว
เย้สไปดี้ชนะแล้วอ่ะ
เฮ้ยทำไมสไปดี้ชอบผมมาโรงเรียนเราจังเลยอ่ะเธอคิดว่าสไปดี้เป็นใครเหรอ อาจจะเป็นคนที่อยู่ในโรงเรียนเราก็ได้ คนที่อยู่ในโรงเรียนเราทำไมสไปดี้ชอบผมมาโรงเรียนเราจังเลยอ่ะอาจจะเป็นคนที่อยู่ในโรงเรียนเราก็ได้คนที่อยู่ในโรงเรียนเรา หรือว่า พานลงโต้ง
อุ๊ยครูพงษ์ตกใจหมดเลยค่ะ คือฉันมีสายข่าวรายงานว่ามีสัตว์ประหลาดเพ่นพ่านอยู่โรงเรียนเราค่ะ
ตัวนี้มัน เอเลี่ยนนี่นะ